นิทานเรื่องเสือกับกวางหนุ่ม ในป่าลึกที่ห่างไกลมีเสือเจ้าป่าที่แข็งแรงและน่าเกรงขามมันเป็นนักล่าที่เก่งที่สุดในป่าและมักจะล่าเหยื่อได้เสมอ วันหนึ่งเสือออกเดินทางเพื่อหาอาหาร มันเห็นกวางหนุ่มตัวหนึ่งที่ริมบึง เสือคิดในใจว่าข้าจะล่ากวางหนุ่มนี้ เพราะมันคงเป็นอาหารที่อร่อยและเพียงพอสำหรับข้าสัก2 วัน กวางหนุ่มมันเป็นกวางที่ฉลาดและว่องไว กวางหนุ่มสังเกตเห็นเงาของเสือที่สะท้อนในน้ำ จึงรู้ว่าตัวเองกำลังตกเป็นเป้าหมายของนักล่า กวางหนุ่มคิดหาทางเอาตัวรอดมันไม่สามารถวิ่งหนีได้ เพราะเสืออยู่ใกล้เกินไป กวางหนุ่มจึงใช้ความฉลาดของมัน มันแกล้งทำเป็นไม่รู้ตัวและดื่มน้ำต่อไป จากนั้นกวางหนุ่มก็พูดขึ้นมาดังๆว่า น้ำที่นี่อร่อยจังแต่ข้าคิดว่ามันจะอร่อยกว่านี้ถ้าไม่มีเสือแถวนี้ เสือที่ได้ยินก็หยุดชะงักคิดในใจว่ากวางตัวนี้รู้ว่าข้าอยู่ที่นี่หรือ ข้าแน่ใจว่ามันไม่รู้ตัวข้าต้องล่ามันให้ได้ แต่กวางหนุ่มก็พูดต่อข้าคิดว่าเสือคงไม่กล้าล่าข้าหรอก เพราะข้ามีเขาที่แหลมคมและข้าก็ว่องไวถ้าเสือพยายามล่าข้าข้าจะต่อสู้และทิ่มเขาเข้าที่ท้องของมัน เสือฟังแล้วเริ่มลังเลมันไม่เคยเผชิญหน้ากับกวางที่กล้าพูดแบบนี้มาก่อนมันเริ่มคิดว่า ถ้าข้าเข้าไปล่ามันแล้วโดนเขาของมันทิ่มเข้าจริงๆข้าจะทำยังไง กวางเห็นว่าแผนการของมันกำลังได้ผลมันจึงพูดต่อ เสือที่ฉลาดควรหาที่ล่าเหยื่อที่ง่ายกว่าไม่ใช่มาเสี่ยงกับกวางที่พร้อมจะต่อสู้ เสือรู้สึกไม่มั่นใจและคิดว่าบางทีการหาของกินอย่างอื่นน่าจะปลอดภัยกว่ามันจึงถอยกลับและเดินจากไป กวางรู้สึกโล่งใจที่สามารถเอาตัวรอดจากเสือได้ มันเรียนรู้ว่าความฉลาดและการใช้คำพูดสามารถเอาชนะความแข็งแกร่งได้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าความฉลาดและการรู้จักใช้คำพูดสามารถช่วยให้เรารอดพ้นจากสถานการณ์ที่ยากลำบากได้บางครั้งปัญหาใหญ่สามารถแก้ไขได้ด้วยการใช้สติปัญญาแทนที่จะใช้กำลัง หวังว่านิทานเรื่องนี้จะสนุกและมีข้อคิดที่ดีให้กับคุณนะคะ